ว้าวอันนี้เป็นแกะนะคะ
ให้ดูนี่ครับ เป็นตัวอย่างนี้เลย อยู่ที่กัวลาลัมเปอร์ มาเลเซีย
Lamb BBQ how much
I by weight this 1 gram, which one the price?
40 ริงกิตเป็นกิโล
นี่เดี๋ยวให้ดู โอ
34.
้
ฮะ
Small portion 200 gram, 34 minimum.
โหใหญ่มาก นี่นะครับเขาหั่นเสร็จแล้วก็มาย่างแบบนี้
ถ้า small 34 ริงกิต
ประมาณเท่าไหร่
263 บาท
อุ้ยนี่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 เห็นไหม
อันนี้เป็นเนื้อแกะ BBQ นะคะ เราสั่งเป็น small นะคะ 34 ริงกิตก็ประมาณ 264 บาท เดินมาน่ากินมากเลยไอ้นู่นเขาผัดตรงนู้นน่ากินมากเลย
โอ้โห ดูเนื้อดิ
Aman, ni mana?
ให้ดูนี่ครับ เป็นตัวอย่างนี้เลย
หอมเนาะ
นี่ครับเขาก็โรย เฮ้ย น่ากินอ่ะ ตอนแรกก็ไม่ค่อยหิวหรอก
ใช่
<laughs>
ตอนนี้หิวแล้ว
นี่ตัวใหญ่มาก
โอ้
โอ้โหชิ้นเบ้อเริ่มเลยอ่ะ ดาวหิว
โหใครสั่งชิ้นใหญ่ขนาดนี้
<laughs> นี่
มาแล้วนี่ อุ้ยหอมมากอ่ะ เนี่ย
ชอบความแบบนี้เนาะเขาใส่ผักมาด้วย
เขาราดซอส
แล้วก็ราดซอสมา
ใช่
เดี๋ยวมาลองกินดู เดี๋ยวขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
เอาไปซะ
<laughs>
กินแต่ผักก็ได้ดอก
เรื่องกินเรื่องยังได้ขาคนใดเลยเดี๋ยวดิมาลองชิมดูหน่อย
อุ้ยหอมอยู่นะ
หอมหอม ขนาดเราเดินผ่านเรายังหอมเลย อยู่ที่กัวลาลัมเปอร์ มาเลเซีย ร้อน <laughs> ก็กระบวนเอากินสิ่งเดียวเลยดาว
มันหอนมั่งนึงนี่
บอก
เอาสิ่งหนึ่งก่อน เอาสั่นปากพ่อง
เป็นยังไงบ้าง
เขาหมักอร่อยมาก ปกติมันจะได้กลิ่นแบบกลิ่นคาวใช่ไหม อันนี้แบบอร่อยมาก ไม่ได้กลิ่นเลย
เครื่องเทศถึง
คล้ายๆเรากินแบบสเต็กเหรอ ไม่ใช่นะ
แต่เห็นเนื้อเมื่อกี้ที่เขาวางเนาะ อารมณ์แบบคล้ายๆหมูหัน หนังกรอบอ่ะ เฮ้ย
อร่อยมาก
<laughs>
กินผักด้วย เขามีผักมาให้ด้วยนะคะเฮ้ยอร่อย จริงอร่อยจริง
ให้กี่คะแนนให้กี่คะแนน
10
อุ้ย เฮ้ย ไม่ธรรมดานะ ไม่ค่อยเจอร้านแบบไหนให้ดาวให้10เลยนะ
ห่อแบบนี้
แสดงว่าเขาทำแบบเครื่องถึงจริง
ไม่มีกลิ่นคาวไม่มีกลิ่นแบบอันนี้เลย
นี่ครับ อยู่ที่กัวลาลัมเปอร์นะครับ ประเทศมาเลเซีย กินกับผักแบบเกาหลี
กินกับผักอร่อย
<laughs>
อร่อยมาก
เฮ้ยทำไปเล่นไปขอชิมหน่อย เนี่ยเราชอบตรงนี้มันอะตรงหนังมันอะ
กระดูกเหรอ
ไม่ใช่ดิใครจะไปชอบกินกระดูกล่ะเธอนี่แหมนะ
กินกับผักอะเหมือนกินแบบเกาหลีเลย กินกับผัก
ลองดูอะ รูดไป กินแบบเกาหลี
เอาให้เธอไง
อะไรนะ
ให้เธอ เดี๋ยวคนจะว่า อุ้ยทำไมพี่ลุงไม่ได้กิน นี่
อืม
อร่อยไหม
อืมอร่อยอืมเนื้อก็หอมมาก อืมอร่อยเลย
10เลยแหละ เต็ม10เลย
เฮ้ยใครมามาเลเซียต้องมาลองนะ เนี่ย อยู่ในตลาดอะไรไชน่าทาวน์
เราชอบที่เขาใส่ซอสแล้วมันแบบถึงมากเลยเนาะ อันนี้เรากินประมาณ200กว่าบาทนะคะ
เฮ้ยเราถือว่าอร่อยเลย ดีเลย เครื่องถึงมาก
ปกติเราแบบจะไม่ค่อยกินเพราะว่ามันจะได้กลิ่นเนาะ แต่อันนี้ไม่ได้กินเลย
แต่อันนี้แบบไม่กินเลย ไม่ได้กินเลย อย่าหาว่าไอ้นี่นะครับ มาลองเอง ถ้าสมมุติว่าใครไอ้นี่นะ ไม่เชื่อเราต้องมาลอง อยู่ตรงอะไรนะ ตลาดไชน่าทาวน์
ใช่ค่ะ ของกินเยอะมากเลยค่ะที่นี่